กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูปัญหาที่เกิดขึ้นจากภัยแล้งค่ะชาวบ้านที่โคราชเนี่ยเขาต้องเดินทางเพื่อไปซื้อน้ำไปกลับในไกลถึง
ค่ะ
60 กิโลเมตรเลยค่ะพี่จอยอยากให้หน่วยงานในพื้นที่ช่วยเหลือด้วยค่ะ
โอ้โฮ
มาซื้อน้ำประปาไปใช้ครับไป
ซื้อที่ไหนพี่
ซื้อที่ประปาปักธงชัยครับผมสี่แยกลำพะเพิง
ทำไมอยู่สูงเนินทำไมมาซื้อปากชัย
ก็มันเป็นเขตรอยต่อของ ปักธงชัยกับสูงเนินนะครับ
ฝั่งสูงเนินมันแห้งแล้งไม่รีไงดูแล้ว
ก็ดูตรงนั้นเขาเจาะน้ำบาดาลไม่ออกครับ
เริ่มแล้งแล้วทีเงี้ย
โอ้แรงพี่เริ่มแรงแล้ว
กลุ่มชาวบ้านหนองพยอมตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาค่ะออกมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนอย่างมากเพราะว่าขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้จนต้องเดินทางจากอำเภอสูงเนินมาซื้อน้ำไกลถึงอำเภอปักธงชัยเพื่อให้มีน้ำใช้ในครัวเรือนค่ะก็เลยอยากร้องเรียนไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบให้เร่งให้การช่วยเหลือด้วยนะคะเพราะว่านอกจากชาวบ้านเนี่ยต้องเดินทางไกลเพื่อมาซื้อน้ำแล้วยังต้องเป็นการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่าน้ำมันเนี่ยที่ทุกวันนี้ราคาก็สูงด้วยค่ะ